ในบรรดา buff ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ buff หนึ่งที่หายากมากนั่นก็คือ buff Almighty ของเรานะครับผมนะฮะซึ่ง buff ส้นตีนนี้หายากมากหายากไม่พอนะครับผมนะฮะเป็น buff ที่ไปอยู่ในตัวละครตัวไหนแม่งไอ้เหี้ยแม่งเก่งขึ้นมาทันตาเห็นแล้วก็มีราคาทันทีนะครับคุณผู้ชมเป็น buff ที่โคตรส้นตีนเลยนะครับผมน้องๆและในคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะก็เช่นเดียวกันเราจะมาตามล่าหา buff ที่หายากที่สุดในเกมนี้กันนะครับผมนะฮะให้กับเจ้าหมีหรือ Bear King ของเรานั่นเองนะครับซึ่งเจ้าหมีเนี่ยนะครับผมนะฮะหาจากไหนเนี่ยนะครับผมนะเริ่มต้นอยู่ที่ raid เลยนะครับผมนะมันจะอยู่ตรง raid ตรงนี้นะครับสามารถกดแลกได้นั่นเองนะครับผมนะแต่ตอนนี้เออมันยังไม่พอนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำการฟาร์มแล้วก็ฟาร์มแล้วก็ฟาร์มก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ หลังจากทำการฟาร์มครบแล้วเนี่ยนะครับผมนะเราก็ทำการมาแลกกันเลยทีเดียวนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตแลกเจ้าหมีกันหน่อยละกันนะครับผมนะแลกไปเลยครับอ้าวโห ได้มาแล้วนะครับคุณผู้ชมนะซึ่งของอีโวของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะหายากเช่นเดียวกันนะครับผมนะนั่นก็คือถุงมือโง่ๆอันหนึ่งนะครับผมนะไม่รู้ว่ามึงซักบ้างหรือเปล่านะครับผมนะมันหาได้จาก raid นี้เช่นเดียวกันนะครับผมนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่ามันเป็นการฟาร์มที่ส้นตีนอีกแล้วนะครับผมนะฮะไม่รอช้าฟาร์มกันอีกยาวๆเลยละกันนะครับ หลังจากทำการนะครับผมนะฟาร์มได้ครบแล้วเนี่ยนะครับผมนะเรามาเริ่มแลกกันก่อนเลยนะครับผมนะเราขออนุญาตทำการแลกถุงมือก่อนเลยนะครับผมนะโอ้โหในที่สุดก็ได้มันมาแล้วครบทุกอย่างนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเลเวลนะครับผมนะหรือจะเป็นตัวละครแล้วก็ของ อีโว นั่นเองนะครับผมนะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไป อีโว กันเลยละกันนะครับผมนะไปกันเลยครับหลังจากที่เราทำการ อีโว ไอหมีหน้าส้นตีนนี้แล้วเนี่ยนะครับผมนะสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นก็คือหา buff ดีๆให้มันสักอันหนึ่งนะครับผมนะสิ่งที่พี่อยากได้และที่ต้องการเนี่ยก็คือ buff Almighty ครับผมนะฮะด้วยงบ สองพัน ก่อนเลยนะครับผมนั่นนี่ไม่รอช้าทำการกดสุ่มไปเลยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะ buff ดีๆที่ได้เนี่ยมันก็มีเยอะนะครับผมนะแต่เราไม่เอานะครับผมนะสิ่งที่อยากได้คือ Almighty เท่านั้นโอ้โหมาอยู่แล้วนะครับผมนะไม่เอาไม่เอานะครับผมนะเอา Almighty อันเดียวและดูจังหวะนี้ให้ดีครับผมนะฮะนับหนึ่งนับสองนับสามครับโอ้โห เป็นทางด้านของ buff Requiem นะครับผมนะเป็น buff ปีกสีทองปะโถ มันช่างใจซะเหลือเกินนะครับผมนะจะไปต่อดีหรือพอแค่นี้นะคุณผู้ชมอะเหลืออยู่นะฮะรีโลของเรานะครับผมนะแต่แต่แต่นะครับผมนะเรามาตามหา buff Almighty กันจะหยุดแค่นี้ไม่ได้นะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปกันต่อเลย ซึ่งส่วนตัวพี่เนี่ยนะครับผมนะก็ทำการย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟมาย้ายตรงนู้นทีย้ายตรงนี้ทีวิ่งไปตรงนั้นทีวิ่งไปตรงนู้นทีนะครับผมนะผลปรากฏว่าก็เป็นสูตรนั่นแหละคุณผู้ชมสูตรเตี๋ยวนะฮะเออไม่ใช่ ซึ่งอยากจะบอกว่ามันก็อยู่ที่ดวงนั่นแหละนะครับผมแต่จะมาบอกว่าเฮ้ยสุ่มตรงนี้มันได้ดีบ้านะครับผมถึงจะบอกว่าคนอื่นบ้าเนี่ยกูเป็นคนหนึ่งนะครับผมแต่ที่บ้านะครับผมกูวิ่งไม่หยุดวิ่งไม่พักเลยนะฮะเออและวินาทีสุดท้ายก็มาถึงนะครับผมนะกับ สองพัน reroll ได้มาแค่ buff Requiem อันเดียวโอ้โห แถมกูกดรีไปแล้วอะครับน้องๆจริงๆแล้วก็แอบเสียใจนิดๆนะครับว่า สองพัน reroll ของกูเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเหรอเขาบอกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดอย่าว่าแต่กำตดเลยขี้กูก็ยังไม่ได้กำเลยคุณผู้ชม โอ้ยยังคนเสียใจเลยอะโอ้โหหมดตูดแล้วครับน้องเดี๋ยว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 เรามีเพชรอยู่นี่เฮ้ยเจอ reroll แล้วแสนแปดโอ้พระเจ้าซื้อปาดน้ำตาซะแล้วเริ่มกันใหม่มาดูกันแต่แล้วนี่ก็หมดมาครึ่งพันแล้วเนี่ยทำไมไม่ออกสักทีเนี้ยมึงไปอยู่ไหนอะ buff ออไมตี้เออนะครับผมนะแอดมงแอดมินมึงปรับ rate กูหรือเปล่าเนี่ยครับน้องๆไม่เข้าใจเลยอะและน้องๆทางบ้านเองล่ะนะครับผมนะสุ่ม buff ออไมตี้ด้วย reroll เท่าไหร่นะครับผมนะฮะถ้ามากกว่าพี่ก็คอมเมนต์หน่อยละกันว่าสูงสุดเท่าไหร่ของพี่เนี่ยน่าจะหมดที่ สามพัน แน่นอนเลยนะครับผมนะมีใครมากกว่าพี่อีกไหมมีไหมครับผมน้องๆและสุดท้ายฟ้าก็ประทานพรมาให้พี่ในที่สุดกูก็ได้แล้วมันไม่ใช่ออไมตี้มันเป็น buff Requiem อ้อไอ้ปีกสีเหลืองอ่อยเหมือนขี้เลยครับน้องๆเอาวะเอาก็เอานะครับผม ในเมื่อมันหาไม่ได้เนี่ยนะครับผมนะเราก็อย่าไปฝืนโชคชะตามันเลยนะครับผู้ชมไม่เป็นไรนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้หมดไป สามพัน ถ้วนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมนะในคลิปวิดีโอหน้าเนี่ยเรามาว่าตั้งต้นกันใหม่นะครับผู้ชมยังไงนะครับผมนะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยครับชมวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับเฮ้ยถอนหายใจยาวๆนะครับผมนะฮะโอเคเกลือเต็มตัวเต็มเป๋ากูเลยครับน้องๆโอเคไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายเฮียแม่งเอ้ย
So you're still thinking.